ทางพี่ๆเอ่อสำนักกิจการนักศึกษานะคะ จะมาให้ความรู้และไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการเรียนที่ PIM ที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ พี่ๆทีมสำนักกิจการนักศึกษาค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรื่องแรกขอเป็นเรื่องของสวัสดิการนักศึกษาและศิษย์เก่าและสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ พร้อมไม่พร้อม พร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่โอศักดิ์ชัยคนใหญ่นะ คนใหญ่ ไม่ใช่แขนใหญ่ ไม่ใช่ขาใหญ่ แต่เป็นคนใหญ่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องแรก อย่างที่พี่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ความสนุกอย่างเดียว แต่เราจะต้องเสริมเกราะคุ้มกันของพวกเราระหว่างที่มาเรียนที่ พี เอ็ม ยังไงวันนี้ก็ยินดีต้อนรับน้องๆน้องใหม่ด้วยนะครับอ่าเราก็มีประมาณ สิบ เรื่องด้วยกันที่จะมามอบให้กับน้องๆ เรื่องไหนที่เกี่ยวกับน้องๆ ขออนุญาตให้ยกมือนะครับ ว่าเกี่ยวข้องพี่จะได้ให้ความสำคัญนิดนึง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกอ่าโอเค เรื่องของผู้ชายผู้ชาย ใครเป็นผู้ชายยกมือขึ้นอ่ายก <laughs> เริ่มเรดาร์เสียนะครับ น้ำหนาวหนูเป็นผู้ชายใช่ไหมโอเค เป็นเรื่องของผู้ชาย ใครไม่ได้เรียนรอดอบ้างยกมือขึ้นอ่าแสดงว่าเกี่ยวละโดยเฉพาะผู้ชายที่ไม่ได้เรียนรอดอนะครับ ผ่อนผันทหารเป็นหน้าที่ของชายไทยที่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ไม่ทราบว่าโชว์เกิดพศอะไรครับ สี่เก้า นะครับ เราจะนับปีพศเมื่อปีใดเราอายุ ยี่สิบ ปี จะถึงคิวน้องๆที่จะต้องยื่นเรื่องผ่อนผันทหาร เช่น ปีนี้ปี หกแปด ใช่ไหม ใครที่เกิด สี่แปด ต้องมายื่นเรื่องผ่อนผันทหารที่สำนักกิจการนักศึกษา เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมไม่เกินนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดปี สี่เก้า นะครับ ปีหน้าเป็นคิวของน้องๆอ่ามีใครเกิด สี่เก้า หน่อยยกมือขึ้นหน่อยอ่าคิวต่อไปนะครับ ผู้ชายนะ ส่วนผู้หญิงฟังไว้บอกเอ่อคุณผู้ชายที่แอบปลื้มเขาหรือว่าอาจจะได้ครอบครองตัวเขาไปแล้วก็ได้นะครับอ่าโดยที่เอกสารนะครับ น้องๆไม่ต้องจำก็ได้ แต่ว่าเบื้องต้นให้ไปสำรวจดูว่าได้สดเก้าหรือยังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับสดสามห้าด้วยนะครับ ในคิวของปีหน้า มีใครเกิด สี่เจ็ดไหม สี่หก สี่ห้า อ่า อู้ เยอะเลย นะ ต้องยื่นเรื่องผ่านระบบออนไลน์นะครับ อ่า ไม่ต้องจำ ไม่ต้องจำ เดี๋ยวจะมีสื่อประกาศไปให้ ขอให้น้องๆนะครับ ติดตามข่าวสารนะครับ อยากให้รู้จักคำว่า พี เอ็ม Internal Service ไว้ จะเป็นระบบบริการการศึกษานะครับ จะต้องเข้าไปอย่างน้อยเดือนละครั้ง หน้าข่าวสารนะ ส่วนอันนี้ตอบโจทย์มากผู้ชาย แน่นอนว่าพวกหนูเรียนภาษาจีนอังกฤษญี่ปุ่นใช่ไหม อยากไปทำงานต่างประเทศอย่างจะนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดน้องๆผู้หญิงน้องๆผู้ชายที่สนใจเรียนรดนะครับ อยากเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองสมัครได้ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้า ใครไม่เคยเรียนจะต้องสอบเข้า นะครับ ใครจะต่อปีสี่ปีห้าเราก็ต้องสมัครแล้วได้เรียนเลย แต่ถ้าใครยังไม่เคย เดี๋ยวพี่พาสอบเข้าแล้วก็จบปีสามผู้ชายจะได้ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร ทราบไม่ทราบ นะครับ มีใครสนใจเรียนปีหนึ่งรดยกมือหน่อย จะได้เตรียมการถูกว่าจะต้องซ้อมให้ไหม ไม่มี โอเค ได้เตรียมเงินไว้ด้วยหกร้อยห้าสิบบาท นะครับ แล้วก็รูปถ่ายรูปหนึ่ง ส่วนเรื่องต่อไปเกี่ยวข้องกับทุกคน ไอ้นี้ใครยังมีชีวิตอยู่ยกมือขึ้นหนะครับ โอเค ก็คือ สิทธิ์นี้นะครับ คนมีชีวิตนั้นจะต้องเรียนรู้ เพราะว่าไม่ว่าน้องอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานจะไปฝึกงานใช่ไหมหรือว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศ น้องๆที่ลงทะเบียนเรียนเข้ามาเรียนที่ พี เอ็ม แล้วจะได้สิทธิ์ประกันอุบัติเหตุ วงเงินที่จะเบิกได้ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเคสนะครับ แล้วเกิดกี่ครั้งก็ได้ในปีหนึ่ง เช่นหมากัดนะครับ หมากัดครั้งหนึ่งเบิก แปดพัน ก็จ่าย แปดพัน ไม่ใช่ หมื่นห้าพัน นะ แต่ถ้าหมาตัวเดิมกัดอีกก็นับเป็นครั้งที่สอง ก็นับเริ่มต้นใหม่ หมื่นห้าพัน แล้วถ้าหมาตัวเดิมยังกัดอีก ขอโทษมันซะ แล้วจบกันเรื่องด้วยดีนะ อย่าให้กัดกันอีกเลย อย่ามีครั้งที่สาม แล้วถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ อย่ามีครั้งที่สี่ โอเค ตามนี้นะ อ่ะ เอกสารง่ายๆเลย มีแค่ใบเสร็จตัวจริงใบรับรองแพทย์ แบบฟอร์มขอได้ที่สำนักกิจ ระบบจะเป็นระบบออนไลน์ หรือว่าจะมายื่นด้วยตัวเองที่สำนักกิจการรักษา ชั้นแปดห้องแปดศูนย์เก้าก็ได้ จำไว้ว่ามี แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณประมาทเลินเล่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะขี่รถไม่สวมหมวก หรือว่าอาจจะเมาแล้วขับอะไรต่างๆ ถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ อย่าเมาก็พอ แต่ แต่ถ้าตายได้สองแสน คุณอย่าใช้สิทธิ์นี้นะ ห้ามนะ สองแสนนะครับ ห้าม ห้ามใช้นะ นี่ห้องพยาบาล ถ้าเกิดเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เจ็บคอ เป็นหวัดคัดจมูกประจำเดือนอะไรต่างๆ เรามีห้องพยาบาลนะครับ อยู่ที่ทางเชื่อมนะครับ ชั้นสอง อยู่ระหว่างอาคารหอประชุมนี้ กับอาคารอเนกประสงค์ อาจจะยังไม่รู้จักอาคารนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเดินรอบ พี เอ็ม ได้เลย เพราะมีตึกหอประชุมนี้ แล้วก็ พิกัดห้องพยาบาลก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นทางเชื่อมไป ลงไปชั้นสองมันจะมีทางเชื่อม จะเจอห้องพยาบาลอยู่ขวามือ ลงบันไดเลื่อนไป เราจะมีทางเชื่อม ลองไปเทสดูนะครับ หลังจากพัก นะ ก็ไปดูได้นะครับ มีพยาบาลวิชาชีพให้บริการน้องๆอยู่นะ แล้วก็เรื่องย้ายสิทธิ์บัตรทอง มีใครเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดบ้างครับ มีใครเป็นคนต่างจังหวัดบ้าง อ่า สิทธิ์บัตรทองสามารถย้ายมาใช้ที่จังหวัดนนทบุรีได้ ย้ายไปย้ายกลับได้สูงสุดปีละสี่ครั้งนะครับ ใครไม่รู้ว่าสิทธิ์บัตรทองของตัวเองอยู่ที่ไหน โทร หนึ่งสามสามศูนย์ กดสอง เช็คได้ว่าเรามีสิทธิ์อยู่ที่จังหวัดอะไร โรงพยาบาลอะไร นะ นะหรือถ้า อยากย้าย อยากปรึกษาก็เดี๋ยวมีช่องทางการติดต่อให้ตอนหลังสุดนะ อ่ะหอพักหอพักหอต่อไปนี้นะครับ ที่เราสแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวจะทิ้งไฟไว้ให้ บอกไปว่า พิมพ์พี่ๆสำนักกิจการนักศึกษานะครับ เป็นผู้แนะนำมานะครับ หรือบอกพี่โอพี่กุ้งแนะนำมาก็ได้ครับหนูขอส่วนลดได้ไหมครับ บอก เผื่อเผื่อเขาลดให้นะ บางหอเขาลดให้นะครับ ห้าร้อยอะไรอย่างนี้ อาจจะมีนะลองดูนะครับ จะเป็นหอพักที่อยู่ ใกล้ๆรอบรั้ว พี เอ็ม สามารถเดินมาเรียนได้ในระยะทางไม่เกินหนึ่งกิโลเมตร จะอยู่เซ็นทรัลนี่เองหลังเซ็นทรัลแล้วก็ตรงข้ามนะครับ อยู่ใกล้ๆ ราคาก็จะอยู่ที่จะมีตั้งแต่ สามพัน ถึง ห้าพัน หกพัน แล้วก็อยากให้ดูหอไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบราคาแล้วก็ปรึกษาผู้ปกครองนะ ห้องละหมาดมีใครเป็นมุสลิมไหมอ่ามุสลิมเรามีห้องละหมาดอยู่ชั้นสามนี่เอง ถ้าออกไปประตู ออกไปประตูเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึงอยู่ตรงมุมนี้นะครับ ห้องละหมาดนะ หนูต้องละหมาดวันละห้าเวลาเนาะ แล้วก็เราก็มีกิจกรรมพวกรอมฎอนมีชมรมด้วยนะครับ มุสลิมเข้าได้นะ แล้วก็มีเรื่องของศิษย์เก่า เมื่อหนูหนูเรียนจบไปแล้วนะครับ ได้งานทำประมาณสองปี เดี๋ยวคณะจะคัดเลือกให้เรากลับมานะครับ มาเยี่ยมบ้าน พี เอ็ม อีกครั้งหนึ่งเพื่อรับ มอบรางวัลแล้วก็พบปะกับครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นงานศิษย์เก่า และระหว่างนั้นจบไปแล้วอาจจะมีกิจกรรมสัมพันธ์อื่นๆ ที่อาจจะเป็นรุ่นพวกเรานี่แหละ เป็นคนที่จะทำวัฒนธรรมองค์กรขึ้นมานะครับ อย่างเช่นแข่งกีฬาหรืออาจจะเป็น งานรื่นเริงอะไร เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะได้เป็นคณะกรรมการในอนาคตก็ได้นะ แล้วก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เด็กศิลปศาสตร์นะครับ นอกจากจะเก่งภาษาเก่งการทำงานแล้ว ยังจะต้องตามเทรนด์ของโลกให้ได้นะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องสำคัญมากในปัจจุบันนี้ เพราะว่าโลกมันร้อนมันเดือดแล้ว เราก็ต้องมาเสริมสร้างสมรรถนะเรื่องของความรู้เรื่องของโลกร้อนเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย ทางพี่ก็จะดูแลเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ ขอเชิญชวนน้องๆนะครับที่นะครับ อยากมี skill อยากร่วมกิจกรรม เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ อันนี้คือช่องทางการติดต่อพี่ๆโดยตรงนะครับ ทีมก็จะประกอบไปด้วยนะครับ จะมีผู้อำนวยการสำนักรองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็มีทีมพี่โอ พี่แอม พี่กุ้งจะคอยดูแล แล้วก็มีพี่เลอีกคนนึง นะ ทั้งหมดนี้นะครับ ให้รู้ว่ามีแล้วก็สามารถ add เพื่อนได้เลย อันนี้จะเป็น ไลน์ Official สามารถทิ้งคำถามไว้ตอนกลางคืนก็ทิ้งไว้ได้ เดี๋ยวตอนเช้ามาตอบนะครับ เครื่องแบบนักศึกษาใช่ไหม สามารถซื้อได้ซื้อได้เลยนะครับ ใช่ จะมีห้อง souvenir อยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีร้านที่เขาขายชุดนักศึกษาสามารถซื้อข้างในหรือข้างนอกก็ได้ครับ ส่วนไทแล้วก็เข็มขัดซื้อข้างใน
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ พี่นุ้ยนะคะ ดูแลงานทุนกยศนะคะ ในห้องนี้มีใครที่สนใจยื่นกู้บ้างเอ่ย ยกมือหน่อย ส่วนใหญ่นะคะ แล้วมีใครที่สนใจยื่นกู้แล้วเคยกู้มาตั้งแต่ม.ปลายแล้วบ้างคะ โอเค ขั้นตอนการทำนะคะ อาจจะเหมือนกัน อันเนี้ยนะคะการยื่นกู้ของที่นี่เนี่ย ระบบกองทุนนะคะ อันนี้ที่แจ้งไว้คือเปิดวันที่หนึ่งพฤษภาที่จะถึงนี้ แต่ว่าของกองทุนนะคะ มีการปรับเปลี่ยนระยะเวลาในการยื่นกู้นะคะ เดี๋ยวพี่จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งผ่านทางหน้าเพจนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนเลยที่ระบบกองทุนเขาจะเปิดให้เราเข้าไปยื่นกู้นะคะ แต่ว่าเราอ่ะสามารถเตรียมเอกสารต่างๆไว้ก่อนได้นะคะของคณะศิลปศาสตร์นะคะ วงเงินในการกู้ต่อปีคือ ห้าหมื่น บาทนะคะ ต่อปีการศึกษานะคะ ก็คือเทอมหนึ่งกับเทอมสองรวมกันนะคะ แล้วก็วงเงินในการกู้ยืม ห้าหมื่น บาทต่อปี สามารถกู้ได้เทอมละ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือว่าในเทอมแรกอะค่ะ ก็จะสามารถกู้ได้ตามเต็มจำนวนวงเงินที่เราจะยื่นกู้นะคะ อย่างเช่นน้องๆเข้ามาน่าจะมีแค่ค่าแรกเข้าหรือเปล่าคะ ตอนนี้แค่ สองพัน ห้าพัน ก็คือสามารถกู้ได้ตามนั้นเลยค่าเทอมวงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท แต่ว่าถ้าเทอม ถ้าปีการศึกษาหนึ่งอะค่ะ ค่าเทอมน้องๆเกินน้องๆก็จะต้องมีส่วนต่างที่ต้องชำระเองนะคะ ค่าครองชีพจะได้เดือนละ สามพัน บาท เทอมละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปีการศึกษาหนึ่งก็ สามหมื่นหกพัน บาท อันนี้จะเข้าบัญชีของน้องๆเองของคณะศิลปศาสตร์นะคะ จะเป็นกยศลักษณะที่หนึ่งในปีการศึกษา สองห้าหกแปด ถ้ารายได้ผู้ปกครองรวมกันนะคะ เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีเนี่ย จะกู้ไม่ได้เลยนะคะ ต้องรายได้ผู้ปกครองรวมกันไม่เกิน รายได้รวมเขาจะดูจากรายรับรวมไม่หักหนี้สินค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เอกสารที่ใช้ในการกู้ยืมนะคะ สำหรับผู้ปกครองอะค่ะ ที่มีงานประจำกับไม่มีงานประจำจะแตกต่างกัน นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย คือหนังสือยินยอมเปิดเผยข้อมูลนะคะ ของเราแล้วก็ของผู้ปกครอง แต่ถ้าผู้ปกครองมีรายได้ประจำอะค่ะ ให้ใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนในการยื่นกู้ ถ้าผู้ปกครองไม่ได้มีรายได้ประจำ เช่น รับจ้างทั่วไปอาชีพเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องใช้กยศหนึ่งศูนย์สอง พร้อมให้ข้าราชการนะคะ ที่มีสำเนาบัตรข้าราชการเนี่ยค่ะ รับรองรายได้ให้ ซึ่งต้องแจ้งว่าเป็นการรับรองรายได้ ไม่เกี่ยวกับการค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อันนี้เป็นแอปที่ใช้ในการยื่นกู้นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยของ App Store แล้วก็ Google Play นะคะ Android และอันนี้ก็คือถ้าใครไม่สะดวกเข้าในมือถือก็คือสามารถเข้าทางโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ได้นะคะ search คำว่า ดี เอส แอล นะคะ ก็จะขึ้นมา อันนี้เอกสารที่ต้องส่งนะคะ ถ้านักศึกษายื่นกู้ในระบบ และเอกสารถูกต้องผ่านแล้ว จะถึงขั้นตอนของการทำสัญญานะคะ ก็จะมีสัญญา สำเนาบัตรประชาชนนักศึกษา สำเนาบัตรประชาชนผู้แทนแล้วก็จิตอาสานะคะ จิตแล้วก็แบบเบิกเงินกู้ยืม จิตอาสาค่ะ สามารถถ้าเป็นผู้กู้รายใหม่ที่เข้ามาเนี่ยครั้งแรกก็คือไม่จำกัดจำนวนชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ สามสิบ นาทีก็ได้ แต่ต่อไปเทอมละ สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ปีการศึกษาหนึ่งก็คือ สามสิบหก ชั่วโมง อันนี้จะเป็นพี่ๆที่ดูแลงานทุนของน้องนะคะ จะมีสองคนคือพี่นุ้ยกับพี่เซฟนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเพจ Facebook ในการประชาสัมพันธ์การกู้ยืมกยศมีใครติดตามไว้บ้างล่ะคะ โอเค มีใครทักทักไลน์แอดถามบ้างยังเพจ Facebook นะคะ จะเป็นการประชาสัมพันธ์การกู้ยืมที่พี่จะลงขั้นตอนการกู้ยืม เอกสารที่ใช้วันที่ส่งเอกสารทุกอย่าง แต่ว่าถ้าต้องการสอบถามนะคะ ให้ทักทาง ไลน์ แอดได้เลยนะคะ สแกน ไลน์ เก็บไว้ได้เลยลูก เผื่อมีข้อสงสัยในการถาม ถามทาง ไลน์ แอดนะคะ จบแล้ว มีใครมีข้อสงสัยถามไหมค่ะ หกชั่วโมงค่ะ หนูหนูต้องถ่ายรูปด้วยนะ ตอนบริจาคเออถ้ายังไม่มีมีอะไรสอบถามอะค่ะ สอบถามทางหน้าทาง ไลน์ แอดได้เลยนะคะ แต่อันนี้แจ้งของเราก่อนก็คือ ระบบที่แจ้งไว้ว่าจะเปิดวันที่หนึ่งพฤษภาค่ะ กองทุนจะเลื่อนไปเดี๋ยวพี่จะแจ้งผ่านทางหน้าเพจ Facebook อีกทีหนึ่งนะคะ แต่เอกสารอะเตรียมก่อนได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
พี่เดียนะคะมาจากส่วนงานของสำนักกิจเหมือนกัน ขอดูมือน้องที่อยากหารายได้พิเศษหรืออยากทำงานพาร์ทไทม์หน่อยยกมือขึ้น โอ้รุ่นพี่ด้วยเหรอลูก <laughs> โอเคค่ะอ่ะ ในส่วนงานของพี่เนาะพี่จะดูแลเรื่องของการหางานพาร์ทไทม์ให้กับน้องๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมารู้จักส่วนงานก่อน ของเราเป็น Job Placement Center นะคะ ถามว่า Job Placement Center คืออะไร เข้าใจง่ายๆ เราเหมือนกรมจัดหางาน อ่ะหางานในที่นี้คือเราต้องไปรู้จักกับบริษัทก่อนนะคะ ทั้งในประเทศทั้งในเครือ ซี พี รวมถึงเครือข่ายทางต่างประเทศด้วย การบรรจุงานของเราจะเริ่มตั้งแต่การหาที่ฝึกงานนะคะทำงานร่วมกับทางคณะด้วยนะคะ แล้วก็การหางานพาร์ทไทม์ให้กับน้องๆที่ต้องการหารายได้พิเศษและหลังจากที่น้องจบไป ช่วยในเรื่องของการบรรจุงานให้กับน้องๆด้วยนะคะอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ของบริษัทที่เรามีการทำ connection ไว้อยู่ประมาณ สี่พัน กว่ารายชื่อนะลูกนะ มองข้ามๆไป ตัวอย่างการบรรจุงานประจำนะคะ การสตาร์ทเงินเดือนทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราแต่เด็ก พี เอ็ม ของเราจะแตกต่างจากเด็กมหาลัยอื่นตรงที่ ไม่มีของรางวัลอะใครตอบได้ได้ใจไปเอาละกันอะมีเอ้ยมีของรางวัลใครตอบได้ว่าเด็กของ พี เอ็ม เราต่างจากมหาลัยอื่นเพราะอะไร
จบจบไปแล้วมีงานรองรับ
เอ้ยเกือบถูกละอีกอันนึงอ่ะว่าไงลูก
มีที่ฝึกงาน
ได้เงินเดือนเพิ่มครับ เพราะว่าบวกค่าภาษา
เฮ้ยไม่ใช่อ้าวยังไม่ถูกอะไรนะลูก Work ไปเลยนะ Work Based Education ถูกต้องตบมือให้เพื่อนค่ะเราคือ Work Based Education เราฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ประสบการณ์เราเยอะเพราะฉะนั้นค่าตอบแทนมีผลนะคะอ่ะต่อนะลูกเงินเดือน King Power น้องที่เรียนภาษาจีนอยู่ตรงไหนอะโอกาสหนูไปฝึกงานที่นี่สูงนะคะอ่ะต่อนะคะต่อไปส่วนงานพาร์ทไทม์ระหว่างที่หนูมาเรียนที่นี่เราหางานพาร์ทไทม์ให้อันนี้เป็นรายได้ต่อวันนะคะที่หนูจะได้ลักษณะงานแตกต่างกันงานพาร์ทไทม์ของที่นี่มีหลากหลายประเภทเก็บแบบสอบถามต้องการน้องที่ได้ภาษาทั้งจีนญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็งานมอเตอร์โชว์เราก็มีเหมือนกันนะคะตัวอย่างภาพของงานพาร์ทไทม์นะคะอันนี้เป็นงานมอเตอร์โชว์ใครที่เป็น พี ซี ได้นำเสนอขายสินค้าได้นะคะรายได้ต่อวันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทขั้นต่ำภาษาไทยนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะคะเพราะเราอยู่ใกล้กับอะไรลูก Impact เมืองทองธานีนะคะจัดงานมอเตอร์โชว์ทุกปีงานเก็บแบบสอบถามนะคะรูปภาพประมาณนี้แล้วก็มีงานคอนเสิร์ตด้วยนะคะใครที่อยากไปเป็น staff event งานคอนเสิร์ตเรามีหางานพาร์ทไทม์ให้น้องเช่นเดียวกันหรือแม้จะเป็นงาน casual แบบรายวันเป็นพนักงานเสิร์ฟพนักงานครัวใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำ TikToker เรามีรีวิวสินค้าด้วยนะคะประมาณนี้นะลูกนะถ่ายรูปไปหรือสแกนไปก็ได้ในนี้จะมีคู่มือและช่องทางการติดต่อการหางานพาร์ทไทม์ทั้งหมดถ้าอยากจะติดต่อพวกพี่นะคะมีพี่เดียกับพี่เก๋นะคะจะคอยดูแลเรื่องการหางานพาร์ทไทม์ให้กับน้องๆเราอยู่ที่ตึก ซี พี อาร์ Academy ซึ่งเป็นตึกเรียนของหนูอยู่ชั้นแปดห้องแปดศูนย์สองนะคะหรือถ้าอยากปรึกษาช่องทางทั้งหมดอยู่ในนี้หนูสแกนได้เลยนะคะโอเคขอบคุณมากๆค่ะวันนี้จบแล้ว
ค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยพี่ๆที่มาเล่าให้ฟังวันนี้ค่ะ จะเป็น circle เลยตั้งแต่เข้ามาจนถึงจบเลยค่ะ ต้องบอกว่าอย่างเช่นที่พี่พี่โอบอกเรื่องของผ่อนผันทหารน่ะสำคัญนะ อาจารย์มีพี่บัณฑิตที่แบบลืมผ่อน ลืมผ่อนผันทหารแล้วก็ติดทหาร ถ้าติดทหารช่วงเรียนน่ะ ที่ยังไม่ได้มีใบปริญญาตรีอ่ะหนูรู้มะ มันจะต้องเข้าไปอยู่ในกรมมาถึงสองปี แต่ถ้าจบปตรีปุ๊บถ้าผ่อนผันหรือถ้าเกิดไปจับได้ใบดำใบแดงอ่ะจะอยู่แค่ปีเดียว มันก็มีผลกับชีวิตเนาะแล้วก็หลายๆที่ก็คือถ้าไม่ได้ผ่อนผันทหารก็ไม่รับเข้าทำงาน คือไม่ให้แบบสมัครงานก็คือแบบ requirement หนึ่งของเด็กผู้ชายคือต้องมีการผ่านในการเกณฑ์ทหารแล้วหรือการเรียนรอดอมาแล้วนะคะ ส่วนทางทีมพี่นุ้ยเรื่องกยศซึ่งเป็นผลมากๆเลยสำหรับการเรียนอยู่ที่ PIM เพราะว่าหลายๆคนกู้กยศใช่ไหมคะคราวนี้หนูก็อย่างพี่นุ้ยถามว่าใครกู้เดิมมาจากโรงเรียนเก่าแล้วใครจะมากู้ใหม่ ช่วงของการติดตามข้อมูลข่าวสารตัวเนี้ยต้องดูแลตัวเองนะคะ พี่นุ้ยแจ้งเราว่าเดี๋ยวจะมีการบอกผ่านโซเชียลมีเดียก็คือ Facebook ถูกไหมซึ่งถ้าเกิดเด็กๆไม่ค่อยได้เล่น Facebook ก็ต้องพยายามเข้าไปติดตาม เป็นหนึ่ง channel ที่จะทำให้เราได้รู้ข่าวสาร แล้วก็เตรียมข้อมูลนะคะ แล้วก็ส่วนของพี่เดียหลายคนบอกว่าอาจารย์อยากมีงานน่ะที่มีรายได้เข้ามา แต่พี่เดียย้ำแล้วอะว่าเราเป็นคณะภาษา เราสามารถได้รายได้ที่ใช้ภาษาเป็นเครื่องมือ อย่างล่าสุดอะค่ะทางพี่เดียทางสำนักกิจเอ่อมี network มาจากทีมงานของ Impact ไปงานวิปมา พี่ฝั่งเนี้ยไปงานวิปมา ไปมากี่วันนะ ห้าวันได้เงินมากี่บาทนะ สี่พันหกร้อย บาท ไปแค่ห้าวันนะคะ แต่เขาใช้ภาษาอังกฤษฉ่ำเลยใช่ไหมคะ ฉ่ำเลย นอกจากได้ไปฝึกภาษาแล้วยังได้เงินในกระเป๋าเพิ่ม เหล่านี้ก็มาจากทีมพี่ๆสำนักกิจวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังเนาะ คิดว่ามันเป็นประเด็นสำคัญที่ส่วนใหญ่เด็ก แอล เอ อยากรู้นะคะ เด็กๆค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆอีกรอบนึงค่ะ ค่ะ ในนามของคณะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ ขอบคุณพิธีกรนะคะ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ออมเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะพี่ป๊อกกี้คิดว่าน้องๆเนี่ยน่าจะได้รับสาระความรู้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนที่ PIM ได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันเนี่ย เมื่อกี้เห็นน้องๆเนาะมีคำมีคนอยากถาม อ่า เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆเนี่ย ถามได้เลยนะคะ ตอนนี้ผู้มีคณาจารย์นะคะ สามารถตอบคำถามน้องๆได้นะคะ มีใครอยากถามไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องทุนการเรียนต่างประเทศค่ะพี่ป๊อกกี้
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ เหมือนมีน้องถามเรื่องการจ่ายค่าเทอมเนาะค่ะ ท่านอาจารย์ท่านไหนสะดวกตอบไหมคะ
ค่ะ เรื่องการจ่ายค่าเทอมเนาะ เด็กๆค่ะ อย่างช่วงเวลาในการลงทะเบียนเรียนนะคะ มันจะมีให้ทั้งหมด เจ็ด วัน โดยปกติอย่างช่วงเนี้ย ยี่สิบแปด เมษายน รุ่นพี่ลงทะเบียนเรียนแล้วเนาะ มันก็จะให้ลงทะเบียนเรียนได้ เจ็ด วัน แล้วก็นับไปจนถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วพอลงทะเบียนเรียนเสร็จอะ มันจะต้องจ่ายค่าเทอมทันที แต่การจ่ายค่าเทอมเนี่ยมันจะมีให้ประมาณสิบวันนะคะ แต่คราวนี้ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราก็จะมีการแจ้งล่วงหน้าให้เด็กๆทราบนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างตอนนี้เลย อันนี้เป็นข้อมูลที่เด็กๆอ่ะจะต้องได้ในอนาคตเนาะ ตอนนี้เด็กๆยังอยู่ใน loop ของการเข้ามาเรียนมันก็จะอยู่ใน process ที่ทางพี่แนะแนวบอกให้ทำเนาะ อย่างปัจจุบันเนี่ยค่ะพี่ๆที่นั่งอยู่ staff เนี่ยเขาจะลงทะเบียนเรียนนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนถึง หก พฤษภาระยะเวลา ยี่สิบแปด ถึง หก พฤษภาคือ เจ็ด วัน แต่การจ่ายค่าเทอมเนี่ยจะถึงวันที่ สิบ พฤษภาจะ สิบ วัน <coughs> เขาเนี่ยติ้งต่างเด็กๆอ่ะไม่ได้มีเงินมากพอที่จะจ่ายค่าเทอมได้ปึ้งเดียวเลยนึกออกปะ พี่ พี ไอ เอ็ม เนี่ยเขาจะให้ผ่อนชำระได้ห้างวด ห้างวด ทุกๆวันที่สิบของแต่ละเดือนตีต่างนะคะ อย่างเช่นวันที่สิบพฤษภาคมเนี้ยพี่เขาผ่อนห้างวดเขาจะต้องจ่าย เดือนสมมุติว่าค่าเทอมเขา สี่หมื่น บาท สมมุตินะแต่ละคนค่าเทอมไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าได้ทุนอะไรเข้ามาใช่ไหมคะ อย่างอาจารย์ออมเป็นคนปกติเข้ามาเรียน ซี อี บี ต้องแอบบอกอาจารย์ออมแบบสอนหนังสือด้วยนะ เออแต่ว่าเด็กๆ ซี อี บี จะเจอครูเพราะครูอ่ะเบสมาจากสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทางธุรกิจเนาะดังนั้นเดี๋ยวจะต้องเจอกันนะคะ เอออาจารย์เนี่ยจ่ายค่าเทอม สี่หมื่น บาทนะคะคราวนี้ อาจารย์ไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายได้เทอมเนี้ย สี่หมื่น บาทก็เอาห้าไปหารก็คือจะจ่ายเดือนละเท่าไหร่คะลูก แปดพัน ทุกๆวันที่สิบนะคะทุกๆวันที่สิบของอย่างเช่นพฤษภาคมเนี้ยที่ต้องลงทะเบียนเรียนก็จ่าย แปดพัน วันที่สิบพฤษภาแล้วเราก็จะได้อีกทีคือเดือนอะไรคะมิถุนากรกฎาสิงหากันยาห้าเดือนใช่ไหมคะเพราะอะไร เพราะพอเดือนประมาณช่วงตุลาคมมันจะเริ่มลงทะเบียนเรียนเทอมใหม่ มันก็จะต้องไปชนกับเทอมใหม่ถ้าลูกเคลียร์ค่าเทอมเทอมเก่าไม่หมดเทอมใหม่จะลงทะเบียนไม่ได้ <coughs> งงไหม พอลงทะเบียนเรียนไม่ได้มันจะต้องรักษาสถานภาพ <coughs> การไม่ลงทะเบียนเรียนเนี่ยสถานภาพนักศึกษามันจะหายไป เดี๋ยว process พวกนี้จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาที่ดูแลในแต่ละรุ่นนะคะคอยบอกคอยกำกับนะคะคราวนี้มันก็จะไปลิงก์กับการกู้กยศ สมมุติว่ากู้กยศได้มาค่าเทอมมันก็จะไปตัดมันก็จะจ่ายลดลงไปแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าลูกอ่ะกู้กยศมาในในเงื่อนไขไหนเพราะบางคนก็คือกู้ต่อเนื่องมาประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นการจ่ายค่าเทอมเนี่ยตอนนี้ของลูกเนี่ยมันจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วแต่ลูกจะไปลุ้นตอนเทอมไหนคะเทอมสองเดี๋ยวอาจารย์ที่ปรึกษาของลูกเนี่ยก็จะบอกนะคะของของสาขาภาษาอังกฤษเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาของหนูก็คือครูเอง นะคะเดี๋ยวครูก็จะคอยบอกหนูเฉพาะแค่ปีหนึ่งส่วนของภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน ภาษาก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูแลนะก็จะบอกข้อมูลใกล้ชิดเลยมีวิธีการทำติดตรงไหนให้บอกได้เนาะเคลียร์ไหม การผ่อนชำระที่เป็นการผ่อนผันเนี่ยจะได้ห้าเดือนจำไว้ได้ห้าเดือน เวลาเราคุยกับผู้ปกครองเนี่ยผู้ปกครองจะได้แบบไม่ต้องอึดอัดแบบแบกภาระไว้แบบตุ้มเดียวก้อนใหญ่อะนะลูกนะคราวนี้ถ้าลูกอะแบบขี้เกียจพูดกับคุณพ่อคุณแม่วันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่เป็นวันปฐมนิเทศเนี่ยเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่มา ทีมคณาจารย์จะเล่าให้ฟังคุณพ่อคุณแม่ก็จะเข้าใจมากขึ้นเนาะส่วนสไลด์เมื่อกี้ค่ะมีครบองค์หมดเลยเดี๋ยวทางทีมคณาจารย์แต่ละสาขาค่ะจะส่งข้อมูลเมื่อกี้ลงไปในกลุ่มในกลุ่มไลน์ของแต่ละสาขาดีไหมคะเพื่อให้หนูเข้าไปเจาะเพราะแต่ละคนอาจจะเจาะไม่เหมือนกันบางคนแบบว่าหนูไม่ชอบพาร์ทไทม์หนูไม่ทำหนูจะไปทำกยศหนูจะไปเจาะข้อมูลเอาแล้วติดตรงไหนกลับมาที่บ้าน แอล เอ บ้าน แอล เอ นะคะมาถามออมเองก็ได้นะคะจะถามเมื่อเช้ารู้จักอาจารย์ทั้งคณะไปแล้วนะคะก็ก็คือถามได้หมดเลยเนาะ